ได้นะ ได้นะฮะ ได้นะพอดีพอดีนะได้ครับ ก็ตอนนี้ขออนุญาตมอบเวทีให้กับทางรุ่น 29 ดำเนินการต่อนะครับ ขอบพระคุณครับ
อาจารย์คะอาจารย์เชิญเลยค่ะอาจารย์เพราะยังเหลือ อาจารย์คะอาจารย์เชิญเลยค่ะอาจารย์ อาจารย์เชิญเลยค่ะอาจารย์เนี่ยรุ่น8รุ่น9เนี่ยค่ะเชิญเลยค่ะ อาจารย์ค่ะ อ๋อ อ๋ออาจารย์ ค่ะ อาจารย์ปิยมิตรค่ะอาจารย์ค่ะค่ะ
ขออนุญาตกราบ อาจารย์ทุกท่านนิดหนึ่งนะฮะ วันนี้เนี่ย ผมมีภาพมาให้เพราะอาจารย์นั่งหัวเลยก็ให้อาจารย์วรา ก็จะ ที่จริงๆเนี่ยตั้งใจจะวาดอาจารย์ทุกท่านแต่ปีที่ผ่านมานี่ไม่ค่อยเจออาจารย์ ปีนี้จะเก็บภาพไปหมดสัญญาว่า ก่อนงานครั้งหน้าถ้าอาจารย์มากันทุกท่านเนี่ยผมจะมี ภาพจะขออนุญาตวาดภาพให้อาจารย์ ให้ครบทุกภาพนะฮะทุกท่านวันนี้ก็ขอมอบให้อาจารย์วราไม่จริงๆไม่ได้รักมากกว่าเพื่อนนะรักเท่ากันทุกอาจารย์ ถือว่าเป็นของขวัญจากศิษย์เก่ารามาทุกคนให้อาจารย์นะ
นะผู้ที่วาดนี่ก็คือคุณหมอทศพรนะครับ รามาธิบดีรุ่นที่9ครับ เฮ้ยรุ่น8รุ่น8โทษทีครับ จำผิดรุ่นเพราะว่าหนุ่มไปหน่อย
ขออีกรอบนะคะ
อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเราอบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จักเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นไม่ได้อำพราง
มุทิตาจิตสิทธิ์แด่ครูฉัน ผู้รังสรรค์สอนสั่งหวังเกิดผล ยกวิญญาณด้านจิตใจหัวใจคน จากวังวนหลุดพ้นอวิชชา ศิษย์สำนึกตรึกตรองในคำสอน ศิษย์สังวรคำสอนครูคู่ใจหนา สอนเรียนรู้สู้ชีวิตวิทยา ใช้ปัญญาเบิกทางอย่างพอดี ฉันจดจำถ้อยคำครูผู้ศักดิ์สิทธิ์ สั่งสอนศิษย์ให้รู้จักรักศักดิ์ศรี รู้จักงานการเอื้อนเอ่ยเผยวาจี ถ้อยวาทีพิงไพเราะสนอกัน จักจดจำคำสอนดีมีความหมาย จนชีพวายมิคลายไปให้แปรผัน พระคุณครูผู้หวังดีมีอนันต์ ชั่วชีวันไม่ลืมครูผู้สอนใจ ศิษย์ร้อยรสบทกรอนสุนทรหวาน กลั่นจากความรู้สึกที่หลั่งไหล มุทิตาครูอาจารย์การตามวัย ครูจักได้รู้จักเราเหล่าลามา รุ่น 29 ขออัญเชิญคุณพระที่เรืองฤทธิ์ เนรมิตพรชัยให้รักษา อัญเชิญองค์เผ่าพงวงอินทรา น้อมพรมาแด่คุณครูทุกท่านเทิน เชิญเพื่อนเลยนะ เอาแต่ละคนเลยค่ะ เพื่อนเดินเลยเพื่อนเดินเลยค่ะ
ครูบา
ตรงนี้เลยก็ได้
อาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที
เชิญรุ่นพี่ด้วยนะคะ
ขอกุศล
เชิญรุ่นพี่เลยค่ะ
ส่งเสริม
รับพวงมาลัยน้องๆพวงมาลัยให้ ด้วยค่ะ
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จักเจนเฝ้าแนะ
ตอนนี้ขอเรียนเชิญศิษย์เก่ารามาธิบดีทุกรุ่นนะครับ ขอเรียนเชิญนะเรามีดอกไม้ดอกกุหลาบนะครับ ดอกกุหลาบที่ริดหนามแล้วนะครับ เรียนเชิญนะครับ เรามีให้ ผู้มาร่วมงานทุกท่านเลยนะครับศิษย์เก่าแพทย์รามาธิบดีเรียนเชิญนะครับ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเราอบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จัดเจนเฝ้าแน่เฝ้าแน่นไม่ได้อำพรางพระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครน้อใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้างถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู
อาจารย์คะอาจารย์อย่าเพิ่งลุกนะคะ
ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยว
โรคและภัยอย่ามาแผ่วพาน
ตัวแทนศิษย์ รามาธิบดีรุ่น 29 จะมอบของที่ระลึกให้อาจารย์นะคะ
ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิ
ครับผม รุ่น 29 นะครับมีของที่ระลึกมอบให้คณาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับ อย่าเพิ่งลุกนะครับ ขออนุญาต
พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส
นั่งอยู่ก่อนนะครับ
แต่ว่าใครน้อใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้างถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ตอนนี้นะครับน้องๆรุ่น 29 นะครับ เข้าไปบริเวณด้านหน้าอาจารย์เพื่อถ่ายรูปหมู่นะครับ
ข้างหลังยืนได้ข้างหลังด้านนู้นนะฮะด้านนู้น
รุ่นนี้ยังคุกเข่ายังมีคนที่คุกเข่าพอไหวนะครับ
กระเถิบนิดนึงกระเถิบนิดนึง
เชิญนะ
กระเถิบนิดนึง กระเถิบโอเค
อาจารย์นั่งนะครับ อาจารย์ขอความ
ไปยืนข้างหลัง
ขอเชิญอาจารย์นั่งนะครับ อาจารย์นั่งนิดนึงนะครับ อาจารย์นั่งเก้าอี้นะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนเก้าอี้ไปให้ชิด
ไม่มีชื่อใดจะเลิศเลอไกลยิ่งใหญ่กว่ารามา น้อมใจศรัทธาสัมผัสทุกครายิ่งพาผูกพันกัน โอนามรามามีค่านี่ใครนอช่างเลือกสรรสรรปลุกใจทุกวันมันคงมีคลายในสายเลือดตลอดมา
ไม่มีชื่อใดจะเลิศเลอไกลยิ่งใหญ่กว่ารามาโน้มใจศรัทธาสัมผัสทุกครายิ่งพาผูกพันกันโอ้นามรามามีค่านี่ใครเนาะช่างเลือกสรรสรรปลุกใจทุกวันมันคงมิคลายในสายเลือดตลอดมา
นามนี้ พระปิ่นจักรีภูมิพล เปี่ยมล้น มีทรัพย์พระราชทานให้มา นามนี้ สมควรค่าการรักษา ขอเธอทูลและบูชาให้สมนามรามาธิบดี
นามนี้ พระปิ่นจักรีภูมิพล เปี่ยมล้น มีทรัพย์พระราชทานให้มา นามนี้สมควรค่าการรักษาขอเธอทูลและบูชาให้สมนามรามาธิบดี
รามาธิบดี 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 สถาบันนี้มีความสำคัญ รามาธิบดี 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 รามาธิบดี
ไม่มีชื่อใดจะเลิศเลอไกลยิ่งใหญ่กว่ารามาโน้มใจศรัทธาสัมผัสทุกครายิ่งพาผูกพันกันโอ้นามรามามีค่ามีใครหนอช่างเลือกสรรสรรปลุกใจทุกวันมันคงมิคลายในสายเลือดตลอดมา
ไม่มีชื่อใดจะเลิศเลอไกลยิ่งใหญ่กว่ารามา น้อมใจศรัทธาสัมผัสทุกครายิ่งพาผูกพันกัน โอ้นามรามามีค่ามีใครนอช่างเลือกสรรสรรปลุกใจทุกวันมันคงมิคลายในสายเลือดตลอดมา
นามนี้พระปิ่นจักรีภูมิพล เปี่ยมล้น นี้ทรัพย์พระราชทานให้มา นามนี้ สมควรค่าการรักษาขอเธอทูลและบูชาให้สมนามรามาธิบดี
นามนี้ พระปิ่นจักรีภูมิพล เปี่ยมล้น มีทรัพย์พระราชทานให้มา นามนี้ สมควรค่าการรักษา ขอเทิดทูนและบูชาให้สมนามรามาธิบดี
รามาธิบดี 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 สถาบันนี้มีความสำคัญ รามาธิบดี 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 รามาธิบดี